สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง บี ไอ เค อี อาร์ ไอ เอ็น เอส พี ไอ อาร์ อี วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับปืนลูกซองที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมอย่างมาก นั่นก็คือ Mossberg ห้าร้อย ครับ Mossberg ห้าร้อย เป็นปืนลูกซองแบบปั๊มที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์การป้องกันตัวหรือแม้แต่การใช้งานในกองทัพและตำรวจ จุดเด่นของ Mossberg ห้าร้อย คือความทนทานและความน่าเชื่อถือที่สูงมาก ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก Mossberg ห้าร้อย มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรง ตัวลำกล้องทำจากเหล็กคุณภาพสูง ซึ่งช่วยให้ปืนมีความทนทานต่อการใช้งานหนัก ตัวด้ามจับและปืนท้องมักจะทำจากโพลิเมอร์หรือไม้ขึ้นอยู่กับรุ่น ทำให้ปืนมีน้ำหนักเบาและจับถนัดมือ ส่วนภายในนั้น Mossberg ห้าร้อย ใช้ระบบปั๊มลูกซองที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ ตัวกลไกภายในได้รับการออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างราบรื่นและทนทานพร้อมกับมีระบบความปลอดภัยที่มั่นใจได้ว่าจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างดี ในเรื่องของประสิทธิภาพ Mossberg ห้าร้อย สามารถใช้งานกับกระสุนหลายขนาด ตั้งแต่ สิบสอง เกจไปจนถึง ยี่สิบ เกจทำให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ปืนรุ่นนี้มีระยะยิงที่แม่นยำและกำลังการยิงที่แรงพอสมควร แม้ว่าจะเป็นปืนลูกซองแบบปั๊มแต่ก็สามารถ reload ได้เร็วและง่ายมาก นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกใช้เช่นกล้องเล็งไฟฉายหรือแม้แต่ปลอกเก็บกระสุนที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน สรุปแล้ว Mossberg ห้าร้อย เป็นปืนลูกซองที่ครบเครื่องทั้งเรื่องความทนทาน การใช้งานที่หลากหลายและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่และมือโปรที่ต้องการปืนที่เชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ ใครที่กำลังมองหาปืนลูกซองดีๆ Mossberg ห้าร้อย เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆของคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่ช่อง บี ไอ เค อี อาร์ ไอ เอ็น เอส พี ไอ อาร์ อี ขอบคุณครับ